นะครับนักศึกษาทุกท่านนะครับผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสี นะครับก็มาอยู่ในหน่วยนี้คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราติดตั้ง XAMPP ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งโปรแกรม Editor นะครับเราเดี๋ยวมารู้จักโปรแกรม Editor กัน Editor คือการ โปรแกรมที่ใช้เขียน นะครับใช้เขียนเว็บไซต์ใช้เขียนโปรแกรมอะไรเงี้ย นะครับก็นิยมใช้ ตอนนี้ก็นิยมนะครับน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง น่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ Visual Studio Code นะครับมันก็รองรับได้หลายอย่างนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้มันไม่หนัก นะครับ เวอร์ชั่นหรือว่า ระบบปฏิบัติการที่รองรับเนี่ยก็จะมีMac OS Windows Linux นะครับ แล้วก็ ภาษานะครับภาษาที่ใช้เขียนหรือว่ารองรับเนี่ยมีเยอะแยะมากมายตาม list ตรงนี้เลย นะครับก็จะมี Ruby มี Java มี JavaScript มี PHP มี C++ มี โอ้โห Swift มี CSS มี เยอะแยะมากมายมี XML โอ้โห เยอะนะครับมี JSON Python นะครับเดี๋ยวลองติดตั้งนะครับ เราก็มาที่ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะรองรับ Windows 7 8 10 นะครับ Linux ก็หลายค่ายนะครับ Mac OS ก็ตั้งแต่ 10.0 ขึ้นไป นะครับเราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จแล้วระบบจะดาวน์โหลดมาให้ของเราตรงนี้แล้วแต่อินเทอร์เน็ตของพวกท่านว่าจะเร็วขนาดไหน นะครับในหน้านี้ก็จะเป็นหน้า Visual Code เขาจะบอกนะครับว่ามันจะเขียนแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับภาษาที่ top ที่ใช้กันนะก็คือ Python ตอนนี้นะครับมี C++ C C# เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จเนี่ยเราจะติดตั้งแอปพลิเคชันพวกนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ใน เว็บนะครับ Visual Studio เดี๋ยวเรามา ดาวน์โหลดกัน เสร็จจากการดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะคลิก เพื่อที่จะ ติดตั้งนะครับ ระบบก็จะถามนะครับว่าคุณยอมรับ เกี่ยวกับเงื่อนไขของ อันนี้ได้ไหมนะครับ เราก็จะยอมรับได้ก็ agree ไปแล้วก็ next ในนี้นะครับ เราจะให้มันโชว์ไหน เราจะให้โชว์เป็นไอคอน ที่หน้าเดสก์ท็อปด้วย นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วให้ run ไหม เราก็ เดี๋ยวเราจะ restart เครื่องนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลด ติดตั้งนะครับ มันก็จะอยู่ใน Drive C Sharp โปรแกรม Local โปรแกรม นะครับ Microsoft VS Code ทุกอย่างดาวน์โหลดลงไปในเครื่อง เสร็จแล้วนักศึกษาก็ restart เครื่อง นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ติดตั้งก่อนนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ระบบที่ถูกต้องนะครับ มันก็จะกด ให้เรากด finish อย่างนี้ ระบบที่ถูกต้องแล้วก็ ไม่ทำลายทรัพยากรเครื่องนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง restart แต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้กด restart เพราะว่าผม ให้มันอัดวิดีโอไปด้วยเพื่อสอนคุณ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายไหมครับ โอเค นะครับ เขาก็จะให้มาบอกให้เรารู้ว่าเราเป็นเวอร์ชัน1.511.1 นะครับ เวอร์ชันที่อัปเดตล่าสุด ในฤดูกาลนี้เลยนะครับ เราเวลาเราเรียนพวกเกี่ยวกับโค้ดเนี่ย เราเรียนควรที่จะเรียน ให้มันเวอร์ชันเนี่ยรองรับ หรือว่าเป็นเวอร์ชัน อัปเดตนะครับ อันนี้ก็คือการอัปเดตโปรแกรม สมมุติว่าเราจะ ใช้ภาษานะครับ Python หรือว่า C Sharp เราสามารถติดตั้ง ตรงนี้เพิ่ม ไปที่ Search เดี๋ยวเราลอง Search ให้ดูก่อน ลองใช้นะครับ Python ไหม ขึ้นไหม ระบบก็จะ search ให้นะครับ กด Enter ไปดีครับ ถ้าเรา จะเลือกนะครับ เราจะเลือกติดตั้ง เราก็ติดตั้ง search ตรงนี้ นะครับ ติดตั้งตรงนี้มันจะมาให้ อันนี้เป็น plugin ตรงนี้เป็นชื่อไฟล์ Python เมื่อกี้ที่อาจารย์ search นะครับ เราก็กด agree ไปเลย หรือ install โอเค นะครับ เราจะดูไหม develop ไม่ดูก็ไปนะครับ ย้อนกลับ หน้าตาไฟล์เมนู เรา new file นะครับ new file ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มาให้ เราสามารถเลือก new file ตรงในโปรเจกต์ของเราได้นะครับ เดี๋ยวในโปรเจกต์เนี่ยเราจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็การติดตั้งก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนเสริมเนี่ยเรามารู้จักกันอีกทีหนึ่งก็ขอบคุณครับ